ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนหกแปดเนาะ งวดวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบแปดกันยายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เหมือนเดิมนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะก็ยังโชคดีกันนะครับหลังจาก งวดก่อนหน้าโน้นเนี่ยอาจจะมา ที่หลักร้อยเนาะพอมางวดนี้ก็ มาเข้าหลักหน่วยหลักสิบเนาะที่ท่าน ลุ้นได้นะครับ แล้วก็ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางก็ตรงกับ ตัวเลขที่มาด้วยเนาะก็ถือว่านอกจากจะได้ ตัววิ่งตัวรูดแล้วนะครับก็ยังได้ ชุดสองตัวไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้ากันยายนหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
แนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้ากันยายนหกแปดเนาะ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับ พี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าตารางวางตัวเลขนะครับที่ ใช้มานานเนาะแล้วก็พี่น้องก็คุ้นเคยกันนะครับ ส่วนการ หาผลลัพธ์เนาะหรือว่าหลักการเนาะ ก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังใช้หลักการเดิมอยู่ ตำแหน่ง การ หาตัวบวกเนี่ยก็ยังใช้ตำแหน่งเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ที่เอามาวางใน แต่ละงวดให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ยก็เดินดีมาโดยตลอดเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ยังมา สองตัวเนาะ สองตัว สองตัวล่างนะครับ รู้สึกว่าจะมา มาตรงๆซะด้วยนะครับ ก็ถือว่า สูตรก็ยังเดินนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ สามตัวบน นอย VIP ก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ ส่วนสองตัวล่างก็จะเป็น เจ็ด หกนะครับ ตัวที่มาเนาะตัวที่มาจะเป็น ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เอ่อ หกเนาะ อ่าหกมาที่หลัก หน่วยเนาะ หลักหน่วยล่างนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งที่มาก็คือเจ็ดนะครับเจ็ดมาที่หลักสิบเนาะ สิบล่างเหมือนกันเนาะก็ ตรงกับชุดสองตัวที่ลุงตันวางไว้พอดีเลยเนาะก็ นอกจากที่ท่านได้ ตัววิ่งตัวรูดแล้วเนาะก็ยังโชคดีเนาะได้ สองตัวล่างไปด้วยนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกแปด เนาะหลังจากที่ลุงตันได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะ นำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้เนาะ ลุงตันให้ศูนย์นะครับ เป็น ตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งหรือว่าแถว ข้างบนเนาะวิเคราะห์ได้สามนะครับ แถวที่สองข้างล่างเนาะ วิเคราะห์ได้หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่หนึ่งนะครับสาม สามแล้วก็สี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสอง แถวที่ สองเนาะข้างล่างนี้นะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่น ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเนาะก็จะมีศูนย์ มีหนึ่งมีสามนะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดสองตัวเนาะ ชุดสองตัวก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับน้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับ ต่อมาก็เป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ อ่า แล้วก็สองสอง สองสาม สองสี่นะครับอันนี้ก็เป็นชุดสองตัวเนาะที่ วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ในตารางทั้งสองแถวเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการ วิเคราะห์หรือการนำเสนอนะครับลุงตั่นก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะทั้งรูปแบบเนาะ รูปแบบในการวางตัวเลขนะครับ พี่น้องก็คุ้นเคยกันเนาะ ก็สามารถที่จะจุดเพิ่มเติมได้เนาะที่ในกรณีที่ มีความคิดเห็นที่แตกต่างเนาะ ส่วนหลักการในการหาผลลัพธ์ก็เหมือนกันเนาะยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเนาะ เนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้ในจากการวิเคราะห์ที่เอามาวางในตารางนะครับ ก็เดินดีมาโดยตลอดเนาะ ก็ถือว่าท่านที่ เป็นสายวิ่งสายลูดเนี่ยก็คงทราบดีเนาะโชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องเนาะ ส่วนชุดสองตัวก็ เข้าบ่อยเหมือนกันเนาะ อาจจะเว้นไปสัก ระยะหนึ่งก็เริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับก็ถือว่า สูตรยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ